พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย
สาธุสาธุ
อืม
อ่ะ
นะ
รวยรวย
รวยรวยรัฐบาล ไม่คอยดูบอก
คอยดูกันแป๊บเดียวนั่นแหละ
เนี่ยตัวแรกมาแล้ว
นะ
ยัง
นี่มาเลย
งอแล้วดิ แห้ง ไว้
คนจุดรอลุ้น เดี๋ยวพวกนี้กลับมาข่าวดีเดี๋ยวมืด
ไอ้ขอค่าขนมน้ำเล้าไหม แล้วว่าจะให้ค่าขนมข่อย ป้า
เบิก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 
แล้วว่าเราจะให้ข่อยเด้ ย่างไปจะจะโทรไหมเรา เบิกใส่เดี๋ยวนี้เบิกค่าสามพันจะค่าแบตนั่นแหละ
เพิ่นไล่ใช่ป่ะ อ้าวรอลุ้นกันนะครับ
เลข
เลขหนึ่งมาก่อนเลยเว้ย
จริงเหรอ นะ
อู้
หนึ่งตรงเลย
คำคูณเนี่ยแค่เว้ย
เออ
หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งสองเจ็ด
หนึ่งหรือเจ็ดหนึ่ง
ผมว่ามันเลขหนึ่งแล้วมาก่อนเลย
อืม โอ้ขนคิงลุกเลยนี่
หนึ่งสองเจ็ดนี่
เต็มเกือบเลยนะ
บ้านใครบ้านมีรถใครรถ มือถือนอนวัด
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่
ตามตัวตรงตรงตรงกับคำคูแน่ปุ้ย
อ่ารอลุ้นอยู่ หนึ่งตัวมาละ
จ่ายนี่มันบอลอะไรอีกจ้ะ เนี่ย มันเอามาเล่นใหม่อ่ะ
ไม่ไม่เขาแข่งไอ้ เขาเรียกอะไรจตุรมิตรฟุตบอลจตุรมิตร
มันมีฟุตบอลเยอะจัง
บอลนักเรียนเนี่ย
ทุกวันนี้บอลฟุตบอลกำลังมา
อืมบอลนักเรียน
เทพศิรินก็มี
เทพศิรินทร์อัสสัมชัญสวนกุหลาบ
แล้วไอ้พวกนี้ไม่ไปแข่งเองเหรอ
หมันทองไม่ไม่ได้ไป หมันทองไม่ได้อยู่ในจตุรมิตร
เดี๋ยว
โอ้มาแล้ว สีดาวเทา ไปเทาไปเทา
ค่าแรงเฮ็ดประตูได้น่ะ
ไม่แดงไม่
ค่าแรงเฮ็ดประตูได้น่ะ ค่าแรงเฮ็ดประตูเขาได้น่ะ
บิ๊กเซอร์ไพรส์ก่อนเดินทางนี่
เออ
โอ้ย
มืดก็จะ
นึกว่าฟ้าเฮ็ดฟ้าเฮ็ดแล้วว่าแล้วให้ค่าขนมเราวะ
มืด มืดมืดก็ไปได้ตรงภาษาอีกทอดหนึ่ง
เออก็ได้สองตัว
อันนั้นเบิกตลอดทาง
น่ะบ่เบิกเบิกกินน่ะนะ
อ่ะ
ตัวหยัง
หนึ่งแล้วก็ยัง
โอ้ยหนึ่งมาก่อนแหละ
มืดออก
หนึ่งแล้วก็ยัง
จะเบิ่งนู่คำคูณน่ะนะ สามหนึ่งสองเจ็ด
พาน้องเสือมา
สามหนึ่งสองเจ็ดบ่
ไปเยี่ยมทหารใหม่
ได้แล้วบ่นี่ โหลดได้แล้วบ่เจ้านะ
มันบ่คือหัวแหลมมาบัด
ฮะ
ดีเด้
สี่สี่หนึ่งสี่
ของเลขผิด
หัวแหลมขึ้นมาเลย
สองแล้วสองแล้ว
อ่ะเลขหยังมาเลขหนึ่งบ่ หนึ่งมาแล้วบ่
เขาหัวแหลมหายเลยจ้ะ
อ้าวหัวแหลมหาย
มันจะเป็นกลุ่มเนี่ยบัดนี้
เอ้า
เมื่อกี้นี่หัวแหลมปิดได้แล้วเมื่อกี้นี่
อ้าว
เออ
แล้วเป็นหยังบ่นี่
เอาเอาเอาขนลุกเลย
หัวอีหลีแล้วเมื่อกี้นี่เบิ่งกับใจดิบ่ได้กี่ตัวเด้
เอา แหลมเราได้ไหมเนี่ย
ค่อยว่าเลขหนึ่ง
ไม่ที่แรกมันเป็นหัวแหลมมันเลขสี่เลย
เออ
ที่ว่าสี่กระจาเมื่อกี้นี่
เลขหนึ่งเลย
แล้วมันเป็นหยังบ่นี่
บ่อยากให้เลขสี่แล้ว
ไม่หนึ่งอยู่ข้างบนน่ะหนึ่งหนึ่งนะชัดเมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่สี่
บ่แม่นเลขสี่แล้ว โอ้ขนลุกเลยเมื่อกี้
หนึ่ง
นะเมื่อกี้มันจะเป็นสี่นะเมื่อกี้เนี่ย
เห็นเป็นสี่นะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว
หนึ่ง
มันหายไปเลยนี่
อืม
หายแล้ว หัวมุนแล้ว
หนึ่งสองเจ็ดมึงเอ้ย
ที่แรกอะ ที่แรกอะใต้หนึ่งเนี่ยมันเป็นหัวแหลมเลย
แหลมนะ
หัวแหลมมันจะเป็นเลขสี่อะ
โอ
แต่หายไปนะ
้
อ้าวจ่าถึงกับคนลุก
โหสี่ว่ะ
สุดขนลุก
อยู่ว่าเดี๋ยวมันดูหัวเลย
อ่าคนหัวลุกอีหลีบ่
เออ
เอาที่แรกเห็นหัวแหลมเลยแหละ
เออ
โอ้คนหัวมันลุกเลย
เอา
ขนลุกขนลุกขนลุกโอ้เห็นนะพักเห็นน้ำกันนี่มั้ง
แม่สารพีให้เลขตรงๆหน่อยนะ
ไว้ว่ามันว่าเห็นผู้เดียวเนาะ
ให้ตรงๆเด้อแม่โสระพีเด้
จนถอยออกไปพูดหมดแล้ว
อสิได้ลูกหลานสิได้ร่ำ
เดี๋ยวจะซื้อพวงมาลัยมาไหว้
ที่นี่ไม่ใช่เห็นคนเดียวนะจ่าก็เห็นนะหัวแหลมที่เป็นหูนะ
มองมองไกลๆก็เหมือนสีนะ
อืม
ใช่แล้ว สีมันจะหัวแหลม
ที่แรกที่แรกนะขึ้นมาเลยแหลมเลยแล้วก็หายไปเลยนี่
อืม แหลมหายแล้ว
หายเป็นหัวอันนั้นบ่บัดนี้
กลมแล้ววันนี้
กลมเนี่ยบัน
หนึ่งศูนย์เจ็ด
กลมเนี่ยบัน ถ้าหนึ่งสองเจ็ดมันก็ตรงเลยแหละ
เออ
ถ้าเป็นสองนี่โอ้โห
โอ้ย
มีแห่นะสุดทุ่มตัวเลย
มีรุ่น
มีรุ่นสองผมว่า
ผมแล้ว
หัวกลมมาเลย หัวสองกับเก้า อันนี้ อันนี้หก
แปด แปดก็เป็นไปได้
เก้า แปดหัวน้อยหัว
โอ้ยมึงนี่สุกอันมาคนบ่มีแห้งอรมณ์เว้ย
เฮ้ ย
ผมบ่นด้วยความได้หนึ่ง
บนว่า
ถ้าถือจะมีลูก
เก้า
อ้าวลุ้นลุ้นลุ้น
อ่ะเป็นไงเก่า ชัวร์เลย
ชัวร์เลยบ่เก้าบ่
อืม หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าโอ้
อีกงามอยู่ดิ
อืม เลย
พ่อเท้ายาพ่อเท้า <laughs> ลงกันลงกัน
ขึ้นปกเลยเลยนี่นะ
อ๋อขาก็เอียง โอ้ไม่ทายดอกไม้
มันมั่วเลยนะโอ้เสียดเลย
เก้าละเก้าละ เลขหนึ่งฮะหนึ่ง เก้า
วันนี้นะอาจจะหายไปครึ่งปีนึงก็ได้นะ
อืม
ที่เช่าชัวร์เลย
ไม่หรอก
งอกงอกขวาเองเลยนะ
มีแปดว่ะ เก้า เฮ้ย ชนวะมืด ชนกันนี่ไง ว่าหายไปวะ
เก้า เก้า
ชนเลย จำคือมันเก้าเป็นแปดวะ อ่ะเดี๋ยวใกล้แล้วตัวสุดท้าย ที่แล้วนะ อ้าว เอาที่ละ stop ไปกัน มามาแล้วมาแล้ว
หนึ่งเก้าสาม
อืมสาม
เขาเก็บ เขาเก็บเลขคำคูณ
สาธุสาธุสาธุ อ่าเดินทางปลอดภัยเมื่อ โชคดี ไล่สดเลย หนึ่งเก้าสามนะครับ เลขเก้า เลขเก้า มีสิทธิ์เป็นแปดได้นะเพราะว่ามีจุดอยู่นะมีจุดอยู่ลองวิเคราะห์ดูนะฮะสาธุสาธุสาธุนะครับ